สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาดูกันนะครับว่าหลังจากฉีดยาฆ่าเพลี้ยไก่แจ้ไปแล้ว ตัวเพลี้ยจะตายไหม ตัวยังอยู่หรือเปล่า นี่นะครับ หลังจากฉีดยาไปนะครับ ตัวก็เริ่มตายแล้วครับ ยาผมฉีดไปประมาณ สองวันที่แล้วครับ ตัวยาที่ใช้นะครับก็ คาบาริลได้นะครับ อิมิดาคลอพิดก็ได้นะครับ ฟิโพนิลก็ได้นะครับ เพลี้ยไก่แจ้ใช้ยาได้หลายตัวนะครับ ยาฆ่าเพลี้ยทั่วๆไปนะครับ ต้นนี้นะครับก่อนฉีดระบาด เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้กันบ้าง เยอะเหมือนกันก่อนฉีด อ่า นี่นะครับ ตัวยังอยู่นะครับ ตัวยังอยู่แต่น่าจะตายแล้วนะครับ อ่าครับตายแล้ว แน่นิ่งไม่ขยับ ปกติตัวเป็นๆมันจะขยับยึกไปยึกมานะครับ อันนี้รอยเพี้ยจักจั่น กินตอนยอดอ่อนนะครับ นี่ครับเพี้ยจักจั่นจะแห้งเป็นก้านธูปอย่างนี้ ส่วนเพี้ยไก่แจ้จะเป็นหางๆอย่างนี้นะครับ แมลงลงบ่อยครับต้นนี้ ก่อนหน้าเพี้ยไก่แจ้ก็โดนเพี้ยจักจั่นไป เพราะว่าผมไม่ค่อยได้พ่น พอไม่ได้พ่นนานๆก็อ่านี่ครับกิ่งนี้ชัดเจนเลยเพี้ยจักจั่น เพี้ยจักจั่นจะกินยอดนะครับ เนี่ยครับ กิ่งจะแห้งเป็นก้านธูป โอเคนะครับ ยาที่ใช้ได้นะครับ เพี้ยไก่แจ้ มีฟิโพนิล คาบาริล อิมิดาคลอพิด แล้วก็ยาเพี้ยครับ ยาเพี้ยทั่วๆไป ตายแล้วนะครับ อันนี้ก็คือรอยใบชุดที่แล้วที่เพี้ยไก่แจ้กินจะเป็นลักษณะนี้ครับ จะเป็นจุดๆๆๆแบบนี้ครับ แต่ที่ใบนี้กลมๆทรงไม่สวยไม่ใช่นะครับ โอเคครับผมวันนี้ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ